สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำลิงโทนใหม่ของผมนะครับ ผมเพิ่งทำเมื่อวานนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิครับทำวันนี้เมื่อกี้เลยนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเท่แค่ไหนครับ นี่ครับของผมครับ ดูนะครับ ดูเลยครับว่ามันเท่ขนาดไหน จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับลิงโทนผมครับ แต่ไอลิงโทนอันแรกนะครับ ที่ผมทำครับก็คืออันนี้นะครับ มันจะกระตุกหน่อยๆครับ อันนี้นะครับก็เหมือนอันนั้นเลยครับ แต่ผมไม่รู้ครับว่าอันนี้ผมสร้างไว้หรือเปล่าครับ ติดร่องรอยนะครับแต่อันนี้ผมสร้างเรียบร้อยครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำสร้างริงโทนของ ผมนะครับ ก็คุณจะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์เลยครับ สมมติว่าจะพิมพ์ว่า โอโลนะครับ แล้วคุณก็กดโอเคครับ หลังจากนั้น ให้คุณครับไปโหลดมาก็ได้นะครับ หรือว่า จะแบบ เข้าไปที่อันนี้นะครับ ไม่ใช่ครับ หรือว่า จะไปโหลดใน YouTube นะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมให้เพื่อนผมส่งให้ครับ วันนี้ครับเราจะใส่ริงโทนอันนี้นะครับ ดูนะครับว่าเทพขนาดไหน ตอนนี้นะครับเราจะใส่ตรงไหนดี เราต้องดูคลิปไปสักประมาณ2รอบครับ ให้หายงงครับ ตอนนี้ครับผมงงมากครับ หรือว่าพวกคุณอยากให้ผมใส่ตรงนี้นะครับ ประมาณตรงไหนครับ ไอ้พวกคุณใส่ตรงไหนครับ คุณคิดว่าให้ผมใส่ตรงไหนครับ
ใส่
ผมคิดว่าใส่ตรงนี้น่าจะเหมาะดีนะครับ เข้าไปที่เทคครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อของเรานะครับ ผมชื่อ Mr. arthunter เว้นวรรคครับของผม LNWSA ครับ แล้วก็900นะครับ ของผมอย่างนี้นะครับ เอ้ยลืมครับ ผมลืมตัวที่ ถึงดื้อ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  ดื้อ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  อันนี้นะครับ นี่เราก็ได้ อันนี้นะครับริงโทนที่เราจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะออกไปดูริงโทนของเรานะครับ โอ้ย นี่ไงครับริงโทนที่เราตั้งชื่อว่าโอโลนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ที่มันเขียนว่าโอโลนะครับ นี่แหละครับ แล้วก็เข้าไปดูนะครับ นี่ก็เป็นริงโทนที่จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมจะต้องสร้างนะครับ ผมจะลองดูครับ ผมก็ตั้งอะไรไว้อย่างนี้นะครับ ตั้งก่อนนะครับ ตั้งเสร็จใช่ไหมครับ ผมมีอีกแบบนึงครับ แบบนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ อันไหนดีนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ นี่นะครับดูก่อนนะครับ เฮ้ยอย่ากัดกระดุมดิ หมา เฮ้ย ขออภัยด้วยนะครับ หมาผมมันกัดกระดุมนะครับ ดูไว้เลยครับ ผมก็เลื่อนหาองศาอยู่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องหา 6.2 นะครับ ได้แล้วครับ แล้วคุณก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ชื่อคุณนะครับ mr. จุดคุณครับ rt mrthunterlnwza แล้วก็ 900 นะครับ แล้วก็กด ถ้าเสร็จแล้วครับ คุณก็กดโอเค แล้วคุณก็ปรับระดับหน้าตัวนะครับ แค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วคุณก็กดไป แล้วคุณก็เปิดไปนะครับ นี่นะครับ เป็นอันนี้นะครับที่ผมสร้างครับ ผมก็จะออกครับ พวกคุณครับ พวกชาวเกมเมอร์นะครับ คนที่ติดตามผมอยู่นะครับ คุณช่วยเลือกหน่อยครับ ว่าผมจะเอาลิงโทนแบบไหนดีนะครับ ผมจะเลือกอันที่หนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นครับ รู้ไหมเป็นไรครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ อันที่หนึ่งครับ อันนี้นะครับอันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันนี้อันที่สองนะครับ อันนี้อันที่สองนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ
Check it.
อันนี้เป็นอันที่สองนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอันที่สามนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อ แป๊บครับ เปลี่ยนก่อนนะครับ เปลี่ยนสามนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คืออันที่สามนะครับ ส่วนอันนี้เป็นอันที่สี่อันสุดท้ายนะครับของผมครับ นี่ครับผมแค่ลบยูไนเต็ดออกนะครับ อันที่สี่ครับ แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นอันที่สี่นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเลือกอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามอันที่สี่ก็ขอให้คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ว่าพี่ครับหนูเลือกอันหนึ่งครับ อันสองอันสามอันสี่อะไรก็ว่าไปนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณขอรับ เอ้ย และผมก็ขอให้กด Subscribe ด้วยนะครับ และก็กดติดตาม channel ของผมครับ และจะมีคลิปใหม่คืบหน้านะครับ ขอบคุณครับ